ท่าน ประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา กระผมขออภิปรายสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ.ซึ่ง เป็นการแก้ไขในมาตรา 256 วิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับปี 2560 และเพิ่มหมวดที่ 15/1 การตั้งสสร.มายกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นร่างที่เสนอโดย ท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ ผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยทั้งหมด ท่านประธานที่เคารพครับ เหตุที่มีการแก้ไข รัฐธรรมนูญปี 2560 นั้น เพราะว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นที่ทราบกันดีเป็นที่ยอมรับกันว่า มีเป้าหมายเพื่อสืบทอดอำนาจเผด็จการ และมีบทบัญญัติหลายมาตรา ที่ไม่เป็นประชาธิปไตย มีความไม่เป็นธรรม ในการตีความต่างๆได้ทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมแก่ ฝ่ายต่างๆมีระบบการเลือกตั้ง ที่ ทำให้ พี่น้องประชาชน ไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจเช่นมีบัตรเลือกตั้งใบเดียวเลือกทั้งคนทั้งพรรค พี่น้องประชาชนตัดสินใจลำบากมาก นอกจากนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ต้องแก้ไข เพราะว่าไม่ยึดโยงกับประชาชน จะเห็นได้จากคณะร่างรัฐธรรมนูญก็ตั้งโดยคสช.ครับไม่ได้มาจากประชาชน การทำประชามติหลังจากร่างเสร็จแล้ว ก็ มีการกระทำหลายๆอย่าง ที่เพื่อที่จะผลักดันให้ ร่างฉบับนี้ได้ผ่านความเห็นชอบของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติประชามติ ที่ปิดปากฝ่ายที่เห็นต่างจากรัฐบาล แต่เปิดโอกาสให้ฝ่ายที่เห็น ด้วยกับรัฐบาล ได้ไปดำเนินการ แม้แต่การชักชวนประชาชน มีระดับต่างๆระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบล ไปพูดคุยกับประชาชนให้ลงมติเห็นด้วย แถมยังบอกว่าถ้าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อาจจะไม่มีการเลือกตั้งหรือจะมีการเลือกตั้งสสช้าออกไปทำให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจ ในส่วนที่รับร่างรัฐธรรมนูญอีกประการหนึ่งแม้แต่การพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญแจกจ่ายประชาชนก็ไม่ทั่วถึง ท่านประธานที่เคารพครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เราจะสามารถ ได้แก้ไขข้อบกพร่องต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้และจะลดปัญหาความขัดแย้ง ของพี่น้องประชาชนที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้ ครับ ความสำเร็จของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ขึ้นอยู่กับพวกเราสสสวที่อยู่ในห้องนี้เพราะว่าเงื่อนไขต่างๆจะขึ้นอยู่กับพวกเราในขณะนี้เช่น เสียงส่วนใหญ่ของสสสวอยู่ในห้องนี้ ก็จะเป็น เกณฑ์หนึ่งที่จะทำให้การผ่านของร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าวสวต้องเห็นด้วยเกิน1 ใน 3ซึ่งอันนี้ก็เป็นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสวที่อยู่ในห้องนี้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้บอกว่าฝ่ายค้านต้องเห็นด้วยเกิน 20% ซึ่งถือว่า เรื่องนี้ไม่มีปัญหาไม่ต้อง 20% หรอกครับฝ่ายค้านเห็นด้วยเกิน 90% นะครับ ผมเชื่อว่าสสและสวทุกคนอยู่ในห้องนี้ จะใช้ดุลพินิจเพื่อ ความ เจริญรุ่งเรืองความศรีวิไลของประเทศชาติความเป็นประชาธิปไตยและความเป็นสากลรวมทั้งเป็นที่ยอมรับของคนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นจึงขอให้การลง คะแนนของสสสวในการที่จะ ตัดสินว่าท่านจะรับร่างหรือไม่รับร่างในวันพรุ่งนี้เป็นไปเพื่ออำนาจเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนครับก็ ผมคิดว่าในวันพรุ่งนี้ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับ ที่แก้ไขในครั้งนี้ก็คงจะได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาครับขอบคุณครับ